ของไหว้พอแล้วมั้ง สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ทำกะเพราเครื่องในไก่ให้น้องๆนะครับเนี่ย เครื่องในไก่นี่ก็ลวกเอาไว้ก่อนนะครับจะได้ผัด ง่ายนะครับทุกคน ไม่พูดเยอะนะเราผัดกันดีกว่าทุกคน ผัดพริกกระเทียมให้หอมก่อนนะครับทุกคน พริกกระเทียมหอมแล้วก็เอาเครื่องในไก่ใส่ลงไปเลยนะครับเครื่องในไก่ที่ลวกเอาไว้ครับทุกคน ผัดเครื่องในไก่ให้ เข้ากันนะครับทุกคน ทำไมเราต้องลวกก่อนลวกก่อนเวลาผัดแล้วคือมันจะผัดง่ายขึ้นนะมันจะสุกไวด้วยนะครับทุกคน เราก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปหน่อยนะครับ น้ำแห้งก็ใส่น้ำซุปหน่อยนะครับทุกคน เราก็จะปรุงเครื่องนะครับทุกคนเราใส่ซอสฝาเขียวก่อนนะครับ เราตามไปด้วยน้ำปลานะครับทุกคน เยอะนะครับใช้กระบวยตัดเอาเลยนะครับทุกคน น้ำมันหอยนะครับทุกคน หยอดซีอิ๊วดำหน่อยนะครับซีอิ๊วดำนะครับ โอ้กลิ่นหอมมากเลยทุกคน น้ำมันหอยเลอะกระบวยเนี่ยก็เราก็ จัดการให้เรียบร้อยนะครับทุกคน ใส่ผงปรุงรสหน่อยนะครับ เยอะนะครับทุกคนแล้วใส่รสดีสองช้อนโต๊ะเลยนะ เยอะนะเนี่ย แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับทุกคน ปรุงเครื่องแล้วคลุกให้เข้ากันนะครับทุกคนเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับเนี่ย ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ใบกะเพรานะครับทุกคน ผัดใบกะเพรา ให้มันสุกนะพอสุกแล้วก็ได้ที่แล้วก็เราก็จะปิดไฟนะครับ ใส่ใบกะเพราก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับทุกคน เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคนกะเพราเครื่องในไก่นะครับ แล้วก็จะปิดไฟ ปิดไฟแล้วก็โอ้โหดูน่าทานมากเลยนะทุกคน น้ำขลุกขลิกนะครับ แล้วก็รออะไรนะครับแล้วก็ใส่จานนี่ครับทุกคน ใส่จานแล้วก็รับประทานนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับ